บรรยากาศในบริเวณวัดเชิงตะวันตอนนี้พบว่ายังคงเงียบเหงานะครับมีเพียงนักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่คนเท่านั้นจากการลงพื้นที่ตรวจสอบก็พบแค่ว่ามีเจ้าหน้าที่จากในบริเวณมูลนิธิเท่านั้นนะครับในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้จังหวัดเชียงรายก็ได้มีการลงมาในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศในบริเวณหน้าวัดเชิญตะวันครับตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาไม่คึกคักแต่ยังคงเปิดทำการปกติถึงแม้ว่าจะพ้นช่วงออกพรรษามาแล้วนะครับแต่ก็พบว่ามีพนักงานภายในวัดดูแลอยู่ในพื้นที่เพียงเท่านั้น จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับระบุว่าเดิมทีพื้นที่ดังกล่าวก่อนจะสร้างเป็นวัดเป็นพื้นที่ป่าสงวนก่อนจะถูกสร้างเป็นวัดนะครับซึ่งในช่วงที่สร้างก็มีการนำช่างมาจากกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับไม่ได้มีการใช้ช่างที่เป็นคนในพื้นที่แต่อย่างใดแต่พอมาสร้างเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับว่าพื้นที่รอบๆก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับ
มันเป็นพื้นที่ป่า
อืม
คล้ายๆป่าสงวนนะ
อืม อ
พือ
ม
ชาวบ้านเขามาทำกินทำไปปลูกคนไม้ปลูกอย่างนี้กันแหละ
อืมอืม
แต่ จากนั้นท่านว่าแกมาวานซื้อมันว่า
อืม
ขายถูกไหลแล้วประมาณสองพันกว่าบาทเนี่ยนะ
อืม
เมื่อก่อนชาวบ้านไปผางไปยังอ่ะ
อืม
ป่าไม้ได้จับ
อืม
กดไปเกตไปยังไม่ได้แล้ว
ครับ
แต่ทำปลูกผักปลูกไม้ได้
อืม แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่มีโฉนดแต่อย่างใดเนาะอืม
ไม่มี สบกก็ยังไม่มีฮะ
อืม
มันคิดว่าก่อนเขตป่ามัน อยู่ตรงหัวบ้านนะ
ครับ
ไม่เขตป่าสงวนเนี่ยนะ
อืมเป็นเขตป่า
แล้วเขาจะย้ายไปเลยเรื่อยๆแยก
โดยในการตรวจสอบในวันนี้นะครับจะมีการตรวจว่าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงตามที่ขอหรือไม่นะครับหากพบว่ารุกป่าเกินก็ จะมีการดำเนินการเอาผิดฐานบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติถ้าได้กระทำเกิน ยี่สิบห้า ไร่นะครับโทษจำคุกก็จะอยู่ตั้งแต่ สี่ถึงยี่สิบ ปีและปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง สองล้านบาทนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าไร่เชิญตะวันขออนุญาตก่อสร้างทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม ไร่นะครับและทางสำนักพุทธศาสนาขอใช้อีก สามสิบ ไร่รวมพื้นที่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ไร่แต่เมื่อมีการใช้พื้นที่จริงนะครับพบว่ามีการใช้ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไร่ครับ ล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่สำนักบริหารจัดการป่าไม้ที่สองจังหวัดเชียงรายนะครับได้มีการลงพื้นที่ที่วัดเชิญตะวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งขั้นตอนต่อไปก็จะมีการตรวจสอบรังวัดในพื้นที่ที่มีการขออนุญาตซึ่งหากมีความคืบหน้าจะมีการรายงานให้ทราบในช่วงต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ